สวัสดีครับ วันนี้ทาง ido4idea มีเทคนิคดีๆ มานำเสนอสำหรับลูกค้าที่สนใจการทำไฟล์ภาพ หรือต้องการทำภาพสไตล์ฮาฟโทนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องมีตัวรูปภาพที่เราต้องการทำงานนะครับ ต้องทำงานผ่านตัวโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็วิธีเช็คไฟล์เบื้องต้นนะครับ ไปที่หัวข้อ Image ด้านบน แล้วมาที่คำสั่ง Image Size นะครับ ทีนี้ให้สังเกตที่ Resolution หรือว่าความละเอียดของตัวรูปนะครับ ให้ปรับความละเอียดอยู่ที่ 300 นะครับ หลังจากนั้นกดโอเค หลังจากนั้นให้นำไฟล์ภาพเนี่ยออกมาไว้ด้านนอกลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อต้องการทำเป็น 2 ไฟล์ในการทำฮาฟโทนนะครับ ทำการ Copy Layer ให้เป็น 2 ไฟล์ลักษณะแบบนี้ นี้เราก็จะได้ 2 ไฟล์ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่คำสั่ง Image แล้วเลือกไปที่ Mode นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Grayscale เพื่อเปลี่ยนให้ตัวรูปภาพเนี่ยเป็นโทนขาวดำนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำวิธีให้ตัวรูปภาพเนี่ยเป็น dot หรือว่าเป็น half tone นะครับ ก็คือไปที่ Image แล้วก็เลือกที่คำสั่ง Mode แล้วก็เลือก Bitmap นะครับ หน้านี้กดโอเค ในส่วนของตัวความละเอียดเนี่ย เมื่อกี้เราปรับไปแล้วนะครับ ก็คือ 300 แล้วก็ ในส่วนของตัวหัวข้อนี้นะครับ ให้ปรับเป็น half tone เพราะว่าเราต้องการทำงานที่เป็น half tone เพื่อไปพิมพ์ลงบนเสื้อนะครับเลือกเป็น half tone หลังจากนั้นกดโอเค ทีนี้จะมาในส่วนของหน้านี้นะครับ ตัวหัวข้อนะครับ ก็จะมีในเรื่องของความถี่ของตัวจุดหรือ มุมหรือว่าองศาของตัวจุดนะครับ ก็เท่าที่ลองปรับมานะครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ตัว dot หรือว่าตัวจุดเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมปรับประมาณ 40 นะครับ แล้วก็ตัวมุมเนี่ยจะลองใช้สักประมาณ 30 แล้วก็ในส่วนของ shape หรือว่ารูปร่างของตัว dot นะครับ ก็ สามารถปรับได้นะครับ ลองปรับเล่นได้เลย ก็คือจะมีทั้ง round แล้วก็มีทั้ง all left นะครับ ที่เป็นค่าที่เราลองใช้กันนะครับ ก็เดี๋ยวในตัวรูปเนี้ยเราจะลองใช้เป็นแบบราวดูก่อนนะครับกดโอเค ทีนี้ตัวรูปภาพที่เราทำเป็น half tone เนี่ย ถ้าซูมเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่าตัวรูปเนี่ยถูกเจาะลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้พอได้ตัวรูปภาพหรือว่าตัว dot ที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้าไปที่หัวข้อ image แล้วก็เลือกคำสั่ง mode แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น grayscale นะครับ ให้เป็นไฟล์ขาวดำเหมือนเดิม ทีนี้เราจะต้องนำตัวรูปตัวนี้นะครับ ไปใส่ในตัวรูปต้นฉบับนะครับ วิธี move ตัวรูปก็คือกดปุ่ม Ctrl แล้วก็ตัว Shift ค้างเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นลากตัวรูปเนี่ยไปใส่ในตัวรูปต้นฉบับได้เลย จะมาลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ก็ปิดออกไปได้เลย ทีนี้รูปในสไตล์ half tone เนี่ยนะครับจะใช้พื้นผิวสีดำเป็นพื้นผิวของเสื้อนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวโปรแกรมเนี่ยเราต้องมีการเจาะหรือว่าลบในส่วนของสีดำตัวรูปออกไปก่อนนะครับ เวลาลบเนี่ยให้มาที่เครื่องมือ Magic Wand ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกขวาที่บริเวณพื้นที่สีดำเลือกหัวข้อ Color Lay แล้วก็ให้ทำการไปจิ้มในพื้นที่สีดำที่เราต้องการลบนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวสีดำนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้เลย ทีนี้ถ้าเป็นค่าที่ผมใช้เนี่ยผมจะปรับอยู่ที่ 200 นะครับ ทีนี้กดโอเคนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีเส้น select ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าไปที่ layer ตัวรูปต้นฉบับนะครับ แล้วก็ทำการ delete ทีนี้ครับมันจะมีเส้น select ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ทำการลบเส้น select ตัวนี้ออกโดยการกดปุ่ม Ctrl แล้วก็ตัว D นะครับ เส้น select จะหายออกไป ทีนี้ก็สามารถลบตัว layer ที่เราทำการทำเป็น half tone ตัวนี้ออกนะครับ รูปที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในโปรแกรมเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับว่าตัวรูปที่เราปริ้นออกมาจะเป็นลักษณะแบบไหน ก็ให้ทำการสร้าง layer นะครับเพื่อทำเป็น background ของตัวรูป ตัว background เนี่ยใช้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือถังสีทำการเทสีดำลงไป อันนี้ก็จะเป็นตัวรูป half tone ที่เราทำนะครับ ก็จะเป็น dot ลักษณะแบบนี้ ข้อดีของตัว half tone นะครับ หรืองาน half tone เนี่ยเวลาเราทำตัวงานจะถูกเจาะนะครับ แล้วก็จะช่วยให้ตัวเครื่องเนี่ยประหยัดหมึกไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวงานที่เราพิมพ์ไปที่เสื้อเนี่ย soft ลงนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ รู้สึกว่าตัวสีเนี่ยไม่ค่อยสดหรือว่ายังไม่ตรงตามที่ต้องการสามารถปรับจากเครื่องมือในโปรแกรมได้นะครับ สามารถปรับความสว่างหรือว่าเลเวลของความเข้มตัวชิ้นงานได้ แต่ถ้าตัวรูปที่เราทำเสร็จแล้วตามที่เราต้องการเลยนะครับ ให้ลบตัว background ออก หลังจากลบ background เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเซฟตัวรูปไปสั่งปริ้นในโปรแกรม Acrorip นะครับ ก็ไปที่คำสั่งไฟล์ด้านบน แล้วเลือกคำสั่ง Save As เวลาเซฟเนี่ยก็เซฟเป็นไฟล์งานของลูกค้านะครับ ให้เปลี่ยนนามสกุลของไฟล์งานเนี่ยให้เป็นไฟล์ PNG นะครับ หลังจากนั้นก็กดเซฟ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ setup ในตัวโปรแกรม Acrorip กันนะครับ ว่ามีการเซตค่าอะไรยังไงบ้าง หลังจากที่เราทำภาพแนว half tone เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำตัวรูปเข้ามาใส่ในตัวโปรแกรม Acrorip นะครับ ก็ไปที่คำสั่งไฟล์ด้านบน แล้วเลือก Open นะครับเปิดตัวรูปที่เราทำการเซฟเอาไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรูปที่เราทำเป็น half tone เอาไว้นะครับ ก็สามารถปรับไซส์ได้เลย ในส่วนของหน้า Layout เนี่ยขนาดเนี่ยเดี๋ยวเรา fix ให้เป็นขนาด A3 แล้วก็ในส่วนหน้า Printer เนี่ย นะครับหัวข้อ Printer ด้านบนให้ตั้งเป็น Stylot Photo 1390 ตัวนี้นะครับ Level Printer เนี่ยตั้งเป็น L1800 Resolution หรือว่าความละเอียดของตัวงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งอยู่ที่ 1440 คูณ 720 dpi นะครับ แล้วก็ในส่วนของ color dot size นะครับจะเป็น dot ในการพิมพ์งานของตัวโปรแกรมนะครับ สามารถตั้งเป็น mix นะครับ mix ก็คือการพ่นของตัวน้ำหมึกในตัวโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุดเล็กจุดใหญ่นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะทำการพ่นหมึกนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวข้อ large นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะทำการพ่นหมึกมากกว่าปกติทำให้ตัวรูปภาพเนี่ยมีสีที่สดขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้า Color เนี่ย ในส่วนของค่าสีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ประมาณ 80 แล้วก็ในส่วนของตัวสีขาวเนี่ย เดี๋ยวเราเซตประมาณ 100 แล้วก็ในส่วนหน้า White นะครับ เราจะใช้เป็นตัว Spot Color นะครับ เพื่อให้ตัวงานเนี่ยมีความขาวมากขึ้นนะครับ ก่อนจะพิมพ์ภาพนะครับ ให้ทำการ Mirror ตัวรูปก่อนนะครับ หลังจากนั้นสั่งพิมพ์งานได้เลย
สนใจติดต่อ ido4idea Chiangmai